เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้มันกำลังลงนะครับ ไป Ethereum นะครับดิจิตอลนะ ดิจิตอล ผมวิเคราะห์ให้นะครับแล้วก็ท่านก็ออเดอร์ได้เลยตามระบบนะครับขึ้นสูงแล้ว sell นะครับสูงที่สุดแล้ว sell นะครับเพราะว่าดูประวัติของมันแล้วนะครับขึ้นสูงแล้ว sell ดูจังหวะครับดูจังหวะสูงแล้ว sell นะ มันมีโอกาสมากกว่านะครับ ปล่อยมันขึ้นไป สูงสูงไว้สูงไว้จะดี สูงไว้จะดีนะครับสูงไว้สูงไว้สูงแล้วก็ sell ไปสูงแล้วก็ sell ครับสูงแล้วก็ sell ดูที่ พฤติกรรมของมันเป็นอย่างนั้นนะครับว่ารอบนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ ยังมีโอกาสให้มันลง เอาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะหักคอตอนท้ายไหม หักคอตอนท้ายไหมเอ่ย ดูพฤติกรรมมันแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะ แต่มันจะหักคอเราลงทันไหมเนี่ย นะ ลงทันไหมเอ่ย ลงทันไหมรอบนี้ลงทันไหม นะ อ้าว สูงสูง สูงนะอย่างที่บอกอะถ้าสูงได้มันดีนะฮะ สูงอีกหน่อยสูงอีกมีโอกาสลงต่อสูงอีกสูงอีกแล้วก็ sell สูงขึ้นไปอีกแล้วก็ sell สูงอีกสูงอีกสูงอีกหน่อย สูงอีกหน่อยสูงอีกหน่อยแล้วก็ sell สูงอีก เนาะ ท่านที่มาทีหลังนะครับไป Ethereum นะครับไปคริปโตนะครับ ขึ้นสูงแล้ว sell ขึ้นสูงแล้ว sell นะครับเราเดินตามระบบให้มากที่สุดนะครับผมวิเคราะห์ให้ท่านก็เดินตามระบบแล้วกันนะครับ เราดูพฤติกรรมของกราฟนะครับมันขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงก็เดินตามอย่างนี้ดูที่ว่ามันจะหักคอเราไหมรอบนี้ รอดไหมรอดไหมหักคอไหมเอ่ย หักคอไหม รอดนะ พอดีเป๊ะเลยนะเกือบโดนหักคอเห็นไหมถ้าเราสูงไม่พอมันจะโดนหักคอนะแต่ว่ายังรอดได้สูงอีกสูงอีกแล้ว sell นะ สูงสูงสูงไว้สูงไว้สูงไว้นะสูงไว้ ไม่สูงไม่ได้นะ มันชอบหักคอตอนท้าย รอบนี้ก็เอาน้อยๆหน่อยนะก็ดู ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ เนาะ Ethereum นะไป Ethereum นะท่านที่มาทีหลังนะสูงแล้ว sell สูงแล้ว sell รอดไหมรอบนี้ <laughs> หักคอไหมหักคอไหมรอบนี้ นะ ทันไหมลงทันไหม จะหักคอไหมล่ะเนี่ย กดลงมาทันไหม เอาดึงลงมาดึงลงมาทันน่ะ เนาะ ท่านได้กำไรแล้วก็ต้องพิจารณาเอาเองนะประมาณตนเองนะอ้าวเห็นไหมเป๊ะเลย นะ3รอบต่อเนื่องแล้วอ่ะขึ้นไปอีกครับสูงสูงขึ้นไปอีกนะ สูงขึ้นไปอีกรอบนี้ต้องสูงสูงที่สุดนะถ้ามันไม่สูงมันเล่นงานเราเนี่ยเลยนะครับสูงสูงไว้สูงไว้ <laughs> ไปสูงไว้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  ขึ้นไป ยังมีเวลาเนาะ สูงสูงสูงไว้ก่อน สูงแล้ว sell สูงแล้ว sell ไปเรื่อยนะ รอดไหมรอบนี้ กระชากลงมา รอบที่แล้วแพ้มัน ลงไม่ทัน ลงไม่ทันรอบที่แล้ว นะไม่เป็นไรมาดูรอบนี้ครับ สูงแล้ว sell จะรอดไหมรอบนี้จะหักคอไหม เราเดินตามระบบ พฤติกรรมของมันเป็นอย่างนี้ ขึ้นสูงแล้วลงขึ้นสูงแล้วลงเราก็เน้น sell เน้น sell แต่จังหวะของเราไม่ค่อยได้นะมันไม่ค่อยขึ้นสูงไง ถ้ามันขึ้นสูงให้เรามันก็ จังหวะของเราเลยจุดพิฆาตของเราเลยนะอันนี้ก็ลุ้นกันนะครับ นะ ก็ชนะมากกว่าแพ้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ จะโดนหักคอไหมรอบนี้ โดนหักคอไหม นั่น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 อย่า ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงแล้วก็ต้องลงนะ จะขึ้นไปทำไมล่ะ ลงมาลงมาลงมา ยังมีเวลาให้มันกระชากอยู่นี่ไม่ไหวนะเนี่ยลงมาลงมาอีกนิดเดียวจบแล้วเป๊ะโอเคครับบางท่านได้3รอบ4รอบแล้วนะต่อเนื่องเนี่ย เราพิจารณาหยุดนะเอา sell ต่อ sell ต่อ sell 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 ต่อไปอ้าว บนยอดมันดีนะถ้าเราได้บนยอดเนี่ย เนาะ สูงสูงไว้สูงสูงไว้ รอบนี้มันจะเล่นงานเราไหมแค่นั้นเอง เราก็เดินตามระบบไปเรื่อยๆอ่ะรอบนี้ก็ ยังไงก็ดูแล้วกันเนาะ มันก็ ไปได้เรื่อยๆอยู่ตอนนี้ก็ sell ไปได้เรื่อยๆลงต่ำขนาดนี้แล้วดูซิมันจะหักคอเราตอนท้ายไหมกระชากลงต่ำได้ก็กระชากขึ้นสูงได้เช่นเดียวกันนะครับมันเป็นระบบของมัน <laughs> เนาะ ต่อเนื่องเนาะ5รอบแล้วเนี่ยผมไม่นั่งแช่นะตอนนี้ผ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ย17นาทีประมาณ16นาทีเนาะ ก็ประมาณหยุดนะท่านนะมันอันตรายนะ เอาอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมไม่นั่งแช่ขึ้นสูงแล้ว sell ต่อ สูงแล้ว sell ต่อ สูงสูงไว้รอจังหวะสูงสูงไว้ ตอนนี้ก็ยังไม่สูงเท่าไหร่มันมีโอกาสหักคอเรา ใครจะเสี่ยงก็เสี่ยงไป sell ไปหนึ่งไม้ว่ากันไป สูงได้มันดีนะครับ ลงเรื่อยๆนะลงเรื่อยๆดูพฤติกรรมของมันแหละ รอจังหวะมันสูงๆดีกว่า สูงสูงสูงไว้สูงไว้ เราได้เปรียบ นะ ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกสูงไว้สูงไว้ขึ้นไปอีกหน่อยขึ้นไปอีกหน่อยมันคงไม่ขึ้นอีกแล้วมั้ง ดูท่าแล้วขึ้นอีกหน่อยขึ้นอีกหน่อย ประเมินประมาณตนเองเด้อนะครับ สูงอีกหน่อยสูงอีกหน่อย ลงทันไหม ยังมีเวลาให้มันขึ้นให้มันลงอยู่นี่ รอบนี้จะเป็นยังไงดู รอบนี้จะเป็นยังไงจะหักคอเราไหม <coughs> ลงทันไหม ทันไหมเอ่ย ลงมา ลงมาลงมาลงจะขึ้นไปทำไมโอ้ยจะขึ้นไปทำไมเนาะ ลงก็ลงมาเถอะ เนาะเอาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมาโอ้ยนิดเดียวนะโอ้โอ้หักคอหักคอโอ้โห ใครอยู่สูงสูงอะได้เป๊ะเลย เอา ก็มัน เป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นขึ้นลงลงถ้าท่านจะ trade ต่อก็ trade นะเพราะว่าผมดูแล้วมัน เริ่มจะเปลี่ยนทิศทางแล้วล่ะนะนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นะก็ต้องระมัดระวังเนาะ นะมันเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมขึ้นแล้วตอนนี้นะก็อันตรายดังนั้น หยุดเถอะนะครับหยุดหยุดหยุดอันตรายนะได้กำไรบ้างแล้วก็ขอให้หยุดนะอ่ะไว้แค่นี้ก่อนนะครับไม่นั่งแช่ผมบอกแล้วผมไม่นั่งแช่ นะสวัสดีครับ